สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอึ่งก็สิมาแจ้งข่าวพี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะครับ สำหรับพันธุ์ข้าวของช่างอึ่งที่เฮ็ดปีนี้ก็มีน่าน59เบอร์ 18 กับหอมสยาม 1 ต้นเตี้ยเด้อครับ ตอนนี้ก็ได้เบิดลงแล้วเด้อครับ เบิดทั้งสองพันธุ์แล้ว บ่เหลือเลย พี่น้องมาเอาก็บ่คู่กันเนาะครับ บัดนี้ที่ช่างอึ่งเก็บไว้ก็สิมีแต่เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะครับ เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์อย่างละสองกระสอบแค่นั้นเอง พี่น้องบางคนที่คิดว่าสิมาแบ่งผู้ละเท่านั้นเท่านี้ คือบ่มีแบ่งให้แล้วเนาะครับ บ่เหลือแล้ว เพราะว่าช่างอึ่งปีนี้ก็ได้ซื้อข้าวกินเนาะครับ เพราะว่าข้าวเจ้าของก็เป่าให้พี่น้องไปเบิดแล้ว อันนี้ก็มาแจ้งข่าวให้พี่น้องว่าก็ยังมีคนที่ติดต่อช่างอึ่งมานี่หลายเนาะครับ มื้อละหลายสาย เป็น 10 สาย 20 สายพุ้นล่ะ ก็แจ้งข่าวให้ฮู้โดยทั่วกันเด้อครับว่าพันธุ์ข้าวของช่างอึ่งปีนี้เบิดแล้วเนาะครับ เบิดแล้ว คันผู้ใดอยากได้ของช่างอึ่งอีกก็ปีหน้าก็จั่งค่อยว่ากันใหม่ แต่ว่าสำหรับปีนี้เบิดแล้ว เบิดเกลี้ยงเลยนะครับ บ่เหลือ ทั้งน่าน59เบอร์ 18 ทั้งหอมสยาม 1 ต้นเตี้ยเนาะครับ คือเบิดเกลี้ยงแล้ว อันนี้ก็แจ้งข่าวให้พี่น้องได้ฮู้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าคนที่คิดว่ามันสิเหลือสินั่นอยู่ คิดว่าสิมาเอาทีหลังอะ อันนี้ก็บอกพี่น้องไว้ว่าคือเบิดแล้วเด้อครับเด้อ บ่เหลือเลย แล้วก็ผู้ใดที่เคยจองกับช่างอึ่งไว้ จองปากเปล่าเด้อครับเด้อ ถ้าสิออกจากบ้านมานี่ต้องโทรหาช่างอึ่งซะก่อน เพราะว่าอยู่เดี๋ยวนี้มันเบิดแล้ว เดี๋ยวสิแล่นมาเสียเที่ยวเนาะครับ เพราะว่ามื้อเนี่ยวันอาทิตย์ มื้อนี้วันอาทิตย์ ที่ช่างอึ่งเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนี่ย ก็มีพี่น้องหลายคนนี่ครับที่สิพร้อมที่สิมาเอา ช่างอึ่งได้เบรกไว้บ่แม่นน้อยคนนะครับ เพราะว่ามันเบิด อันนี้คือเบิดอีหลีเนาะครับ เบิดจนว่าบ่คู่กันพุ้นล่ะ ผู้มาสุดท้ายว่าสิเอาจัก 10 สอบก็ได้บ่ครบเนาะครับ เพราะว่ามันบ่คู่กัน อันนี้ก็เลยแจ้งข่าวบอกพี่น้องอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบางคนที่คิดว่าสิเหลืออยู่ก็สิโทรอยู่บ่เซาจั่งซี้นะครับ อันนี้คือเบิดแล้วอีหลีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิแจ้งข่าวพี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ